โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กันในเกม Sweet Bonanza นั่นเองนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหเกมลูกรักของเราไม่ได้เล่นนานนะครับผมทุน 7,000 นะครับผมทุน 7,000 ขอซื้อ 3,000 ไปก่อนละกันนะครับผมเผื่อมันจะมีดีอะไรให้เราดูนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยละกันนะ สวีทโบนันซ่าเล่นทุน 500 ไม่ไหวจริงๆทุกคนนะมันต้องเล่นทุนเยอะๆหน่อยทุน 500จากกูโดนนะฮะทุกคนต้อง บอกกันไว้ก่อนเลย ทุน500ไม่ไหวจริงๆลองแล้ว ไม่รอด นะทุกคนนะไม่รอดจริงๆว่ะ โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบ กริบนะฮะไม่ใช่เงียบกริบ เหมือนกันแหละ ไป อีก3รอบสุดท้าย โอ้โหโดนแบบเนียนๆนะครับสวิต ก็โดนแบบเนียนๆนะครับทุกคนมา เอางุ่นโอ้โหองุ่นไม่ลงขาดไปตัวเดียว อ่ะก็โดนแบบเนียนๆนะฮะ กริปเลยฮะ เย็ดเคเอาจริงดิอ่ะขอ 3,000 อีกรอบนึงสวีทโบนันซ่าเกมลูกรักของเราทำไมมันเป็นอย่างนี้ โถ่เอ้ย มา เข้าไปอย่างเงี้ยดี ดีจริง มาคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไวนะบอกไว้ก่อน มันอาจจะเป็นคลิปที่ไวโคตรๆนะ ความไวมันเป็นของปีศาจนะทุกคนต้องเข้าใจหน่อย โอ้โห คูณ20ก็พอได้ ฮะ 1,170 บาท แต่ว่าแจ่มแมวจริง มา ยังไงสิยังไงสิจะลงไหมสิ สวย สวย สวยดิเพื่อนโอ้โหสีม่วง น่าจะเป็นสีเขียวนะทุกคน โอ้โหแล้วดูคูณอย่างเยอะ ไม่มีอะไรเข้าเลย 1,700 นะจัดไป 3,000 เหมือนเดิม บอกแล้วนะสวีทเนี่ยทุน500ไม่ไหวจริงว่ะ สู้ไม่ไหวฮะทุน500สู้ไม่ไหวจริงสวีทนะฮะไม่ใช่สำหรับมันไม่ใช่เกมสำหรับทุนน้อยอ่ะ เอาพูดตรงเลยไม่ใช่เกมสำหรับทุนน้อยนะสวีทโบนันซ่า ยังไงสิโอ้โหแล้วดู มีอะไรเข้าไหมเนี่ย มีอะไรเข้าไหมเนี่ย ยังดีกล้วย ไม่ลงว่ะ โอ้ทุกคนนั่งเกลือมากเลย สวีทเกลือโคตร โคตรละเกลือนะมา โอเค4ตัวเอ้ย3ตัว5รอบ ก็พอได้ ได้ลุ้นต่อ คูณ100เย็ดแค่ไม่มีอะไรเข้าคูณ100มาได้5รอบฟรีไปก่อนคูณ100ไหมครับโอ้โห มาดิขอคูณหน่อยเถอะวะจริง โอ้โหเฮ้ยทำไมคูณไม่เข้าวะถ้าคูณเข้านี่ก็คือพอได้เลยนะ ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับผม มา ยังไงสิ ยังไงสิ เงียบกริบโอ้โหโดนอีกแล้วกู ไม่มีกำไรเลยทุกคน ไม่ได้กำไรเลยนะสวิต โอ้โหมีแต่โดนกับโดนว่ะอ่ะเดี๋ยวลด bet ลงไปอีกนะฮะเราเต็มงบมา 7,000 เชื่อว่าไม่น่าจะได้คืนแล้วล่ะ <laughs> ได้คืนแม่งก็โคตรเฟี้ยวอ่ะ ป่ะ เนี่ยทุนน้อยมันไม่ได้จริงๆว่ะเล่นไม่ได้ลองละลองหลายเที่ยวละ ขนาดทุนเยอะกูยังโดนเลย แม่ทุน500นี่คือเกลี้ยงอ่ะ เกลี้ยงอ่ะเอาตรงๆเลยเกลี้ยงแน่นอนนะ มา เกลี้ยงอยู่แล้วกูลองมาแล้ว <laughs> อัดมาหลายคลิปแล้วด้วยนะไม่ได้จริงๆนี่ขนาดทุน 7,000 ยัง ไม่ได้สักตาครับทุกคน มาโอ้โห คันหน้าเลยกู คันหัวเลย อีกอย่างคือทุน500มันซื้อ free spin ไม่ได้นะ ซื้อได้ป่าวะ มันซื้อได้นี่ มันซื้อได้ทุกคนเดี๋ยวนี้มันซื้อได้ลืมไปนะฮะ มา600แล้วกัน ป่ะ อะไรเนี่ย Starlight Guardian ไม่เอาทัวร์นาเมนต์อะไรไม่เล่นนะฮะ เราเล่นชิวๆของเรานะครับผมมาแต่ไม่ชิวแล้วนะโดนไป 7,000 เนี่ยคูณโคตรเยอะเลยพอ bet น้อยเนี่ยมาจังเลยเวน จัดไปฮะคูณ36 399 บาทนะครับผมซื้อมา600ซื้อไป600นะครับผมมา โอเค36 บาท แม่มันช่างแบบ โคตรสุดเลย จริง โคตรสุดเลย โอ้โหทุกคนไม่มีอะไรเข้าจริงๆอ่ะดูดิ โอ้โห19 บาทแจ๋ว เจ๋งแจ๋วเลย โอเคจบ ซื้อ500ได้อีกเที่ยวเหรอวะเอ้ยมันซื้อได้อีกเที่ยวนี้600ซื้อได้อีกเที่ยวจัดไปแล้วกันซื้อ600อีกรอบนึงแล้วกันนะทุกคนนะ รอบนี้ก็น่าจะจบแล้วนะถ้าหมดก็คือหมดตูดนะครับผมนี่แหละสวิตโบนันซ่าเกมลูกรักของเราช่วงนี้ที่ไม่ค่อยเล่นไม่เห็นลงนะฮะเพราะมันเป็นอย่างนี้ไง โดนจริงๆจับเลย ป่ะ โอ้โห พี่ ไม่มีอะไรเลยนะพี่ ไม่มีคอมโบเดือดๆมันๆเลยว่ะพี่ ยังไง เดือดๆมันๆหน่อยคูณเยอะๆหมดเย็ดแค่คูณ25ทุกคนได้อยู่592 บาทนะครับผม มา เจ๋งแจ๋วหน่อยเพื่อนโอ้โหหมด โอ้โหจบนะฮะเรียบร้อยเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันไม่เอาไม่ไปต่อแล้วทุกคนนะเหลือ700นะเดี๋ยวเราไปจัดแบบงบ500ดีกว่า <laughs> พุ่งตรงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ